สบายดี มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กสองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว มื้อนี้คือเก้าสาวติ๊กบ่ได้ไปย่างใสเพราะว่าฟ้าบดแล้วก็อีกอย่างลูกชายพักโรงเรียน มันเจ็บเส้นเจ็บแอวแล้วไปกับเด็กสองคน <laughs> นั่นแหละก็คือมื้อนี้สาวติ๊กก็เลยถือโอกาสอยากมาเฮ็ดคลิปวิดีโออันมีเรื่องเล่าสู่ทุกคนฟังว่าซั่นซะก็คือ เรื่องที่สาวติ๊กสิเว้ามีสองประเด็นก็คือ ประเด็นที่หนึ่งก็สาวติ๊กอยากมาอธิบาย ประเด็นที่สองสาวติ๊กอยากมาแนะนำอยากมาแนะนำผู้สาวที่มีแฟนฝรั่งว่าซั่นซะ นั่นแหละ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องอันสัญชาติของลูกสาวติ๊ก ก็คืออยู่ในคลิปแนะนำตัวเองของสาวติ๊กและสาวติ๊กอัน สาวติ๊กเว้าอยู่ในคลิปว่าตอนนี้ลูกของสาวติ๊กมีแต่สัญชาติเดียวก็คือสัญชาติฝรั่งเศสว่าซั่นซะ นั่นแหละแล้ววันนี้เรามีคนนึงเรามาคอมเมนต์ถามว่าเป็นอย่างลูกของสาวติ๊กบ่มีสองสัญชาติคือลูกคนอื่น เราถามแบบนี้เลยได้ แล้ววันนี้เราสาวติ๊กก็เลยอยากมาเฮ็ดคลิปอธิบายสู่ฟังว่าซั่นซะก็คือว่า ก่อนที่สาวติ๊กสิเว้าสู่ฟังก็คือสาวติ๊กต้องบอกไว้ก่อนว่าสาวติ๊กบ่ฮู้ว่าข้อมูลตัวนี้นะ แม่นไผมีข้อมูลแท้แม่นไผเว้าตัวแม่นไผเว้าแท้ก็คือข้อมูลว่าคนลาวถือสองสัญชาตินั่นแหละ เพราะว่าสาวติ๊กก็เห็นอันเมียฝรั่งล่ะคนลาวที่มีแฟนฝรั่งแล้วเขาเจ้าก็เว้าว่าตอนนี้ลูกเขาเจ้ามีสองสัญชาติว่าง่ายอ่าสาวติ๊กมีอ่ามีเอื้อยอ้ายน้องเนี่ยพี่น้องกันสิเราแต่งงานคนไทยเราก็เว้าว่าลูกเรามีสองสัญชาตินั่นแหละ แล้วสาวติ๊กก็งงคือกันเกี่ยวกับข้อมูลมูลตัวนี้ว่าซั่นซะก็คืออาซิ อ่าตอนอ่าสาวติ๊กเกิดลูกสาวได้ประมาณอ่าสองเดือนสิสาวติ๊กก็โทรถามสถานทูตโทรถามว่าอ่าฮัลโหลสบายดีอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งเกิดลูกต้องใช้เอกสารอย่างใดสาวติ๊กเว้าแบบนี้เลย แล้ววันนี้พนักงานอันสถานทูตการตอบสาวถามสาวติ๊กมาว่าอ่าโดยอ่าลูกเกิดอยู่ไสแล้วสาวติ๊กก็ว่าเกิดอยู่ประเทศฝรั่งเศสแล้วเขาก็บอกว่าโอเคแจ้งเกิดอยู่ประเทศฝรั่งเศสเลย ไปแจ้งเกิดอยู่เมืองที่เกิดเลยว่าสิสาวติ๊กก็ว่าอ่าเราแจ้งเกิดลาวเด้สิเฮ็ดเป็นคนลาวเด้แล้วเขาละว่าอ่าเขาละว่าบ่เกิดอยู่ประเทศใดแจ้งเกิดอยู่ประเทศนั้น พนักงานละตอบสาวติ๊กมาว่าแบบนี้แล้ววันนี้นะ สาวติ๊กละถามไปอีกว่าบ่อยากให้ลูกมีสองสัญชาติเด้สิเฮ็ดจังใดแล้วเขาเจ้าละว่าว่าสิอ่าตอนนี้รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลาวเฮายังบ่ยอมรับให้คนลาวถือสองสัญชาติ ก็คือคนลาวเฮาถือได้แต่สัญชาติเดียวว่าสัญชาติ ฮั่นแหละอันนี้ก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่สาวติ๊กว่าว่าตอนนี้ลูกของสาวติ๊กยังบ่ได้เป็นคนลาวสาวลูกของสาวติ๊กมีแต่สัญชาติเดียวก็คือสัญชาติฝรั่งเศสฮั่นแหละเนาะข้อนี้เออเป็นแนวนั้นแหละ เพราะว่าอันสาวติ๊กก็งงคือกันได้เพราะว่าถ้าเป็นไผ่ที่แบบมีผัวฝรั่งหรือว่ามีลูกที่มีสองสัญชาติแล้วบอกสาวติ๊กได้คอมเมนต์อธิบายให้สาวติ๊กฟังได้สาวติ๊กก็บ่เข้าใจสาวติ๊กก็งงคือกันเกี่ยวกับข้อมูลตัวนี้สาวติ๊กก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าบ่แม่นว่าสาวติ๊กบ่อยากให้ลูกของสาวติ๊กมีสองสัญชาติได้เนาะกับเขามีแม่เป็นคนลาวมีพ่อเป็นคนฝรั่งเศสแม่นแล้วสาวติ๊กก็อยากให้ลูกมีสองสัญชาติคือกัน แต่ว่า เฮ็ดแนวใดเขาเจ้าว่ามันบ่ได้เขาเจ้าว่ารัฐธรรมนูญยังบ่ยอมรับก็สาวติ๊กก็บ่ฮู้เฮ็ดจังได๋ แล้วบัดนี้สาวติ๊กมางงที่แบบมีหลายคนล่ะที่เขาเจ้ามีลูกครึ่งเขาเจ้าว่าว่าลูกเขาเจ้ามีสองสัญชาติสิสาวติ๊กก็งงคือกัน แล้วสาวติ๊กก็บ่ฮู้ว่าแม่นเขาเจ้าเว้าแต่ปากเป่าหรือว่าเขาเจ้ามีเอกสารเรียบร้อยอันนี้สาวติ๊กก็บ่ฮู้แต่ว่าในเคสของสาวติ๊กแล้วมันเป็นจังซี่สาวติ๊กโทรถาม พนักงานผู้รับผิดชอบแล้วโทรโทรถามพนักงานอยู่สถานทูตลาวว่าซั่นซะ แล้วเขาจะตอบมาแบบนี้สาวติ๊กก็เลยว่าว่าว่าตอนนี้ลูกของสาวติ๊กเป็นฝรั่งสาวติ๊กลูกของสาวติ๊กบ่ได้แจ้งเกิดลาวเท่านั้นนั่นแหละ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ลูกของสาวติ๊กบ่มีสองสัญชาติคือลูกคนอื่นว่าสันซะที่สิ่งที่สาวติ๊กเว้านี่เป็นเป็นข้อมูลที่สาวติ๊กถามเรียบร้อยว่าซั่นซะ ก็แหละบัดนี้สาวติ๊กก็บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้ว่าเป็นจังได ทำอีสาวติ๊กก็บ่ได้ฮู้หยังอ่าสาวติ๊กก็คิดว่าโอเคลูกเกิดมาก็แม่นแล้วมันสิได้สองสัญชาติอัตโนมัติแต่ว่าแม่นแล้ว เฮาไปแจ้งเกิดอยู่ฝรั่งเศสแล้วเฮาก็ต้องไปแจ้งเกิดอยู่สถานทูตลาวอยู่ในปารีสแต่แต่ว่ามันบ่เป็นจังซั่นเด้เขาจะตอบมาว่ารัฐธรรมนูญลาวยังบ่อนุญาตให้คนลาวถือสองสัญชาติหมายความว่าเฮ็ดจังไดบ่เข้าใจสาวติ๊กงงงงคือกันงงงงแท้งงว่างง ตั้งแต่นั้นมาสาวติ๊กก็มาลมผัวมาบอกเควินเควินก็ว่าอ้าว เควินก็ว่าโอเคเวลาไปลาวแล้วจังไปถามโอเคสาวติ๊กก็ถ้าเวลาไปลาวบางทีไปลาวแล้วสิถามสิมีข้อมูลแบบเจาะลึกแต่ว่าสาวติ๊กอยากให้คนลาวที่อยู่ลาวที่ฮู้เกี่ยวกับกฎหมายตัวนี้กฎหมายที่ว่าลูกครึ่งถือสองสัญชาติจังใดอะสิแล้วบัดนี้เรื่องที่สองก็คืออันสาวติ๊กอยากมาแนะนำหรือว่ามาเตือนสาวๆที่มีแฟนฝรั่งแล้วก็กำลังแล่นบัตรแล่นใบสิไปต่างประเทศหรือว่าไปแต่งงานบ่ว่าไปแต่งงานไปอาศัยไปเที่ยวหยังก็ยากสิเรื่องอันการแปลเอกสารจากลาวเป็นต่างประเทศว่าซั่นซะก็คือเรื่องนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของสาวติ๊กก็คือก่อนที่สาวติ๊กสิมาล่ะก็คือที่สาวติ๊กเคยบอกว่าสาวติ๊กเตรียมเอกสารมาแต่งงานอยู่พี่เนี่ย ก็หั่นแหละแล้วบัดนี้อัน สาวติ๊กก็อยากเฮ็ดทุกอย่างแล้วเมื่อเลยสาวติ๊กบ่อยากก็คือเรื่องการอันแปลเอกสารแปลจากลาวเป็นต่างประเทศ ก็คือสาวติ๊กถือข้าวต้มต้มจนเปื่อยเลยโอ้ สาวติ๊กจื้อได้สาวติ๊กไปแปลเอกสารสองใบใบละแสนห้าว่ะสองใบสามแสนคิดเบิ่งหั่น เราเขาเจ้าก็ว่าว่าโอเคไปใส่ต่างประเทศได้ไปใส่ได้ไปใส่ได้สินะเขาจะเว้า สาวติ๊กบ่จื้อชื่ออันชื่ออันหานแปลงแต่สาวติ๊กจื้อว่าพิกัดหานตังอยู่ไสแต่สาวติ๊กสิบ่บอกเดี๋ยวเขาจะสิมาถล่มสาวติ๊กโอ้ นั่นแหละ แนะนำว่าบ่ควรแปลอยู่ลาว นั่นแหละเพราะว่ามาแต่ละประเทศแล้วไปมันก็มีเนี่ย เพราะว่าเอกสารสาวติ๊กที่อันทุกอย่างที่แปลมาจากลาวได้ทิมหมด บ่ได้ใช้ ก็คือว่าสาวติ๊กได้มาซอกอันนักแปลอยู่อันฝรั่งเศสและแปลเองก็คือนักแปลที่อันศาลศาลฝรั่งเศสยอมรับว่าซั่นซะ เป็นนักแปลที่อันศาลฝรั่งเศสยอมรับก็คือว่าง่ายดีหั่นแหละมาเตือนเท่านั้นแหละบ่ต้องแปลมาแหละแต่ลาวพุ่น แปลมันมันมัน มันใช้กันบ่ได้ว่าซั่นซะอันนี้เป็นประสบการณ์ของสาวติ๊กนะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากแปลก็แปลแต่ก็ศึกษาข้อมูลให้มันดีๆอย่าไปสะเพร่าคือสาวติ๊กว่าซั่นซะเอ้าคลิปนี้สาวติ๊กไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย